สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ผมมีเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับผม เป็น ต้นแม่นะครับผมที่มีลูกดก มากๆเลยนะครับผม เป็นประประกายดาวกายนะครับผมนะครับตอนแรกๆก็ เลี้ยงมาก็ก็เป็นประกายดาวแบบว่าด่างลายแบบเทพๆเลยนะครับผมพอ เลี้ยงนานๆไปนะครับผมนางก็ประมาณว่าก็เริ่มกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ความสวยก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมอ่ะมาชมต้นแม่ก่อนนะครับผมว่าความสวยน้องเนี่ยจะประมาณไหนนะครับผมอันนี้คือ ใบแรกๆนะครับเขาเลยนะครับผมเนี่ยด่างกระจาย นะครับผมด่างกระจายเลยนะครับผม นะครับอันนี้คือใบแรกๆเลยเนาะนะครับอยู่ใบล่างนะครับผม นะครับเนี่ยใบแรกๆก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับผม เนี่ยครับ อ พอพัฒนาขึ้นนะน้องก็จะกลาย นะครับผมกลายไปเรื่อยๆเลยนี่นะครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับผม นี่ด่างทั้งล่างทั้งใบเลยสีชมพูนะครับเนี่ย นะครับผมประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ นะจะกลายนะครับผมสวยงามนะครับ นะครับสวยงามนะครับ นะครับ หน้าด่าง หลังก็นะครับด่างติดชมพูมาแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือใบล่าสุดนะครับ นะครับผมใบล่าสุด นะครับเนี่ยครับชมพูมาแบบสวยงามเลยนะครับ นะครับผมเนี่ยครับอ่านะครับผม ก้านนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม นะครับนี่ประมาณนี้เนาะนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดู นะครับต้นลูกเขาบ้างนะครับมีทั้งหมดแปดต้นนะครับผม อ่าฝั่งนี้เลยนะครับผมแปดต้นนะครับผม อันนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับ อ่าดูชัดๆเลยนะครับผม อ่าต้นที่หนึ่งคือต้นนี้เนาะเนี่ยครับใบนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับสวยงามนะครับสองใบนี้เท่าต้นแม่ไปแล้วนะครับเนี่ยครับลูกต้นที่หนึ่งนะครับ ใบที่สองนะครับผม อ่า นี่ครับอันนี้หลอดใหม่ นะครับหลอดใหม่นี่นี่อันนี้นะครับผมหลอดใหม่ นะครับนะในอีกใบหนึ่งนี่คือแบบ ต้นลูกนี่ใหญ่เท่าต้นแม่เลย นะครับต้นนี้เนี่ยใครไปได้คุ้มมากเลยนะครับผมอ่ามาดูต้นที่สองฝั่งนี้นะครับ อ่าโอ้ต้นที่สองนี่ครับ นะครับผมต้นที่สองนี่นะครับ อ่าต้นที่สองเนาะนี่ครับ นี่อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับ อ่าใบใหม่ล่าสุดก็ออกกายเลยนะครับผมเนี่ย นะครับผมนี่นะครับผม อ่านะครับสวยงามนะครับต้นใหญ่ นะครับผมต้นใหญ่เลย นะครับอ่าอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ล่างสุดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะนี่น้องเล็กน้องเล็ก นะครับผมน้องเล็กมีใบเดียวเนาะต้นนี้ครับผม นี่นะครับด่างนะครับเทพๆนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับต้นที่สี่นะครับผมฝั่งนี้นะครับ ต้นที่สี่นี้ก็โหสุดยอดเลยนะครับผมต้นที่สี่อันนี้คือใบล่าสุดเลย นะอันนั้นนะครับนี่นะครับนี่ต้นที่สี่เนาะ นะครับอันนี้คือใบล่าสุดเขาใบนี้นะครับผม นี่นี่นี่ใบนี้เลยนะครับนี่ใบนี้นะครับ นี่ใบนี้เลยใบล่าสุดชมพูมาเลย นะครับผมอ่า นะครับอ่านี่อีกใบหนึ่งของเขานี่ครับคือใบนี้เนาะอันนี้ใบแรกๆเลยเนี่ย นะครับผมนี่นะครับนี่อีกหลอดหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับผมอ่าต้นที่ห้านะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าข้างในเนาะเนี่ยเนี่ยนะครับผมข้างในเลยด่างๆนะครับกายนะครับผมเนี่ยต้นที่ห้า นะครับผมอยู่ลึกสุดเลยต้นนี้ นะครับผมอ่าอันนี้มีใบร่วงใบหนึ่งนะครับผมใบ นะครับไม่เป็นไรเนาะ ต่อไปต้นที่หกนะครับต้นนี้เลยโหต้นนี้บอกเลยนะครับ คุ้มๆนะครับต้นที่หกต้นนี้เนาะนี่ครับนี่ใบหนึ่ง นะครับต้นที่หก นี่นะครับนี่ นะครับต้นที่หกมีด่างแบบนี้มีใครเห็นไหมครับเคยเจอไหมครับแบบนี้ครับ นี่นี่เลยนะครับประมาณนี้เนาะเนี่ย นะครับผมเลี้ยงมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ จะออกเหลืองๆนะครับติดชมพูชมพูเลยเนี่ยครับหลอดใหม่ก็กำลังจะอ่ามาแล้วนะครับผมเนี่ยครับหลอดใหม่นะครับ อ่านะครับผม โอเคนะครับหกแล้วเนาะต่อไป เจ็ดนะครับผม เจ็ดก็คืออันนี้ต้นนี้เลยนะครับผมเจ็ด นะครับผมเจ็ด นะครับผมเจ็ดนี่นะครับผม ต้นที่เจ็ดนะครับนี่ นะครับเจ็ดนะประมาณนี้เนาะต้นที่เจ็ด นะครับรู้สึกว่าต้นที่เจ็ดนี่ก็ นี่ครับด่างชมพูนะครับนี่ใบ ใบใบบนเขานะครับผม นะครับนี่เลยสวยงามนะครับ ต้นสุดท้ายต้นที่แปดนะครับ นี่ต้นที่แปดนี่ด่าง นะครับสวยๆเลยกายนะครับ นี่ต้นที่แปดเนาะนะครับ อ่านะถ้าใครสนใจก็ เสนอราคามาได้เลยนะครับผมข้างล่างไม่ต้องพูดถึงเนี่ยครับ นะครับไม่เคยรื้อนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนกระถางเลย นะครับผมใครได้ไปนะครับไปได้ฮะ
นะครับนี่คือวิธีการ
อ่านะครับนี่คือวิธีการแยกหน่อนะครับเสน่ห์จันทน์ประกายดาวกายนะครับผมเนาะ
แยกหน่อนะครับ แยกหน่อเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
นะครับในลักษณะการแยกหน่อเนี่ยเราก็ค่อย
กายนะครับผม
พยายามใจเย็นๆนะครับผมนะนะครับผมใจเย็นๆเลยนะครับค่อยๆนะเขี่ยดินนะครับผมของน้องออกนะครับผมเนาะ
นะครับ
นะครับอ่าค่อยๆเขี่ยออก นะครับผมถ้าเราทำแรงเนี่ยรากอาจจะขาดนะครับนะ นะครับผมรากน้องอาจจะขาดได้นะครับผม นะครับค่อยๆเขี่ยนะครับผมเขย่านิดนึงนะครับผมเขย่าเพื่อให้ดินนะครับผม นะครับผมการที่เราทำแบบนี้นะครับ อ่านะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นรากของหน่อของน้องด้วยนะครับผมถ้าเราไม่ยกออกจากกระถางเนาะ นะครับเราก็จะไม่เห็น
นะครับ
อ่ารากของหน่อ
ล้างน้ำ
นะครับต้นลูกของของเขาเองนะครับผมอ่า พอเราดินเกือบจะหมดแล้วก็ น้ำล้าง
ล้วน
นะครับผมล้างรากนะครับผมให้ดิน
ล้วนจริงเลยรุนสุดเลยสุดหน่อตรงนี้
นะครับผมให้ดินที่เกาะรากอยู่นะครับได้ออกไป นะครับผมเนาะนะครับผม
ตรงมันออกหน่อเลยแหละ
นะฉีดได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าใบจะหักรากจะ
ฮะเออ นี่นะครับ
ขาดอะไรต่างๆนะครับผมไม่ขาดแน่นอน นะครับผมในการ แยกหน่อในครั้งนี้นะครับผมนะครับผม นะก็ นะครับผมนี่นะครับฉีกนะครับเพื่ออะไรเพื่ออที่จะให้เห็นราก นะครับของต้นลูกนะครับผมหรือหน่อนั่นเองนะครับได้ชัดเจนเวลาเราแยกนะครับจะได้แยก ง่ายๆนะครับจะได้แยกง่ายๆ นะครับผม นี่นะครับ การแยกหน่อเนาะเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับนะครับผมครับผมขอบคุณขอบคุณครับผมเราได้ทำการแยกหน่อนะครับเสร็จแล้วนะครับผมได้ทั้งหมดห้าหน่อนะครับผมอีกสามหน่อเนี่ยนะครับผมฝากไว้กับต้นแม่ยังแยกไม่ได้นะครับตามรูปเลยนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจยังไงก็ นะครับสอบถามได้นะครับผมตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ นะครับผมนะครับใครสนใจก็ทักมาหาได้นะครับผม อ่าเนาะ แต่ละต้นเนี่ยด่างสวยๆนะครับผมด่าง อ่า เทพๆนะครับผม ด่างกลายชมพูด่างวากิว นะครับดาวกระจายนะครับด่างลายฝนนะครับผมประมาณนั้นนะใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรที่ลงไว้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ